เรียนเกี่ยวกับการบริบาลเราจบมา เรามีงานทำค่ะหลายโรงพยาบาลหลายสถานที่ต้องการบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกมลวรรณ ฟิสจาราดนะคะ เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พี่วัน ทำงานอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียอยู่บริษัท เป๊ปดิสแคร์ นะคะเป็นบ้านพักคนชราค่ะ เราก็อยู่พนักงานทั่วไปทางทางหัวหน้างานอยากให้เราเป็นผู้ช่วยกัน บริบาลนะคะ ก็พี่วันอยากจะได้ใบประกอบวิชาชีพ ใบ มาตรฐานนะคะพัฒนาฝีมือแรงงาน National Skill Standard Testing นะคะ อันนี้คือใบจบนะคะได้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ และการดูแลเด็กเล็กนะคะ ใบนี้สำคัญค่ะเพราะว่าเราจบจากสถาบันแห่งนี้แล้วสามารถที่จะไปสมัครงาน ใน โรงพยาบาลสถานประกอบการต่างๆนะคะอันนี้คือใบมาตรฐานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ เป็นใบเบิกทาง สำหรับคนที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งทำงานในประเทศไทยใบนี้สำคัญค่ะ เพราะว่ามันเป็นใบ National Skill Standard Testing นะคะตัวนี้สำคัญมากค่ะ ได้ไปประกอบวิชาชีพ
อ่าที่ออสเตรเลียให้ความสำคัญกับใบนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ทั่วโลกค่ะประเทศออสเตรเลียยุโรปญี่ปุ่นทุกประเทศนะคะให้ความสำคัญกับใบนี้มากสามารถเหยียบได้ทั่วโลกค่ะใบนี้คุณสามารถจะไปบ้านพักคนชราดูแลเด็กเล็กที่ญี่ปุ่นออสเตรเลีย ยุโรปอเมริกาให้ความสำคัญกับใบนี้มากๆค่ะ